ฟังดีๆ ตั้งใจฟังนะฮะ ใครมีญาติเป็นชาวนากับพี่น้องเกษตรกร ฟังแล้วเก็บไว้ในใจ ราคาข้าวประเทศไทยตกต่ำมากที่สุดในรอบ 8 ปีนะฮะหายไปถึง 26% จากปี 67 และสถานการณ์ข้าวตกต่ำอย่างนี้กูรูฟันธงว่าไม่ต่ำกว่า 2 ปีขึ้นไปจะซึมแบบนี้ครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
ฟังดีๆ ตั้งใจฟังนะฮะ ใครมีญาติเป็นชาวนากับพี่น้องเกษตรกร ฟังแล้วเก็บไว้ในใจ ราคาข้าวประเทศไทยตกต่ำมากที่สุดในรอบ 8 ปีนะฮะหายไปถึง 26% จากปี 67 และสถานการณ์ข้าวตกต่ำอย่างนี้กูรูฟันธงว่าไม่ต่ำกว่า 2 ปีขึ้นไปจะซึมแบบนี้ครับ เรื่องนี้ครับตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะข้าวในตลาดโลกเนี่ยนะฮะเขาเอาราคาข้าวของประเทศไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับและสื่อชื่อดังอย่างเช่น Financial Times เนี่ยเขาก็รายงานมาเลยครับว่าราคาข้าวหัก 5% ของประเทศไทย ซึ่งเป็นเกณฑ์ราคามาตรฐานราคาข้าวโลกด้วยนี่นะฮะ ซื้อมาขายไปเหลือเท่าไหร่รู้ไหมฮะ372เหรียญ50 เซนต์ต่อตัน 372.50 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนี่เกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับและจนถึงนาทีนี้ที่เราทำไลฟ์สดอยู่นี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะการที่ราคาข้าวขาวหัก 5% คือมันเป็นชนิดของข้าวนะครับของประเทศไทยเนี่ย เหลือแค่นี้เนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเป็นราคาข้าวที่ตกต่ำถึง 26% จากปลายปีที่แล้วเอาตีซะว่านับต้นปีก็ได้จากต้นปีมาถึงตอนนี้กลางเดือนสิงหาเนี่ยนะฮะ7 เดือนกว่าๆจะ 8 เดือนเนี่ยราคาข้าวไทยหายไป 26% และนั่นก็หมายความว่าเป็นราคาข้าวขาวหัก 5% ในตลาดโลกเนี่ยนะฮะที่ต่ำที่สุดในรอบ 8 ปีฮะหรือตั้งแต่ปี 2017 พูดให้เข้าใจไปมากกว่านั้นก็คือไม่เคยเห็นราคาข้าวขาวของประเทศไทยในตลาดโลกเนี่ยนะฮะ ต่ำสุดตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด -19 ซะด้วยซ้ำไปฮะคือตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะครับคือพอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ทุกคนมองว่าโอ้โห ตายแล้วครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีกำลังซื้อก็หดหายแถมตลาดเมืองนอกก็เจอเรื่องแข่งขันของภาษีเสร็จแล้วก็มาเจอราคาข้าวที่ตกต่ำซึ่งข้าวเองก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นผู้ที่ปลูกก็เป็นกระดูกสันหลังของประเทศไทยก็คือพี่น้องชาวนาเกษตรกรนั่นเองนะฮะดังนั้นด้วยสถานการณ์ของข้าวที่มันตกต่ำขนาดนี้เนี่ยมันคงต้องมีปัจจัยที่คุมได้กับคุมไม่ได้ แน่นอนครับปัจจัยที่คุมได้เนี่ยและทุกทีก็คุมไม่ค่อยอยู่เหมือนกันคือผลผลิตต่อไร่ประเทศไทยก็เป็นเรื่องที่ปวดหัวแล้วก็เรื้อรังกันมานานว่าทำไมประเทศไทยเรื่องผลผลิตต่อไร่ถึงสู้เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามก็ไม่ได้แต่ปัจจัยที่คุมไม่ได้เลยเนี่ยฮะคืออะไรทราบไหมฮะเหตุผลที่ตอนนี้ราคาข้าวในตลาดโลกตกต่ำอย่างนี้เป็นเพราะอินเดียกลับมาส่งออกข้าวในตลาดโลกซึ่งยกเลิกมาตรการในการจำกัดหรือไม่ให้ส่งออกข้าวเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2024 และจากนั้นเป็นต้นมาอินเดียเนี่ยนะฮะผลิตตลอดไม่มีลดแล้วเข้าสู่ตลาดมาอยู่ตลอดครับเพราะฉะนั้นปริมาณของข้าวในตลาดโลกมันถึงเอ่อล้นต้องใช้คำนี้ฮะเอ่อล้นความต้องการบริโภคในปัจจุบันฮะเพราะฉะนั้นปริมาณก็เยอะราคาข้าวก็ตก นี่คือปัจจัยที่คุมไม่ได้เลย จะไปบอกอินเดียไม่ให้ผลิตไม่ให้ส่งออกข้าวก็ไม่ได้นะฮะทีนี้ตรงนี้เองครับนักวิเคราะห์อาวุโสจากธนาคารโรโบแบงก์ซึ่งอยู่ในสหราชอาณาจักรคือออสการ์ทุชคราเนี่ยนะครับเขาบอกงี้นะฮะว่าคือขณะนี้เนี่ยสต็อกของอินเดียเนี่ยนะมันถึงสต็อกข้าวอินเดียเนี่ย ขึ้นยังไม่รู้จะขึ้นยังไงละ คือด้วยเหตุการณ์ที่เขาก็รู้นะครับว่าข้าวในตลาดโลกมันเริ่มล้นตลาด แล้วราคาเองมันก็ตกเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าก็ยังผลิตต่อไปนะแล้วเขาก็หนุนให้เกษตรกรชาวอินเดียนี่ปลูกต่อไปด้วยนะครับด้วยเหตุนี้เองครับก็เลยทำให้ปริมาณของข้าวเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่การผลิตข้าวในประเทศไทยกับเวียดนาม จริงๆถ้าว่าไปปีนี้ฝนชุกนะฮะ ปริมาณเนี่ยน่าจะออกมาได้เยอะเข้าไปอีกต่างหากนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ผลผลิตข้าวทั่วโลกในปี 2568 หรือ 2025 สำหรับทั่วโลกนะฮะสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ในขณะที่การบริโภคไม่ได้เป็นประวัติการณ์นะครับโอ้เห็นไหมฮะ สิ่งสำคัญต่อไปก็คืออะไรครับอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ซื้อข้าวรายใหญ่ที่สุดเนี่ยนะฮะ ประกาศตัดสินใจบอกเลิกไม่นำเข้าข้าวแล้ว อันนี้ผมเคยเล่าให้กับท่านผู้ชมมาก่อนแล้วนะครับว่าการใช้มาตรการภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันเป็นการดึงปริมาณความต้องการบริโภคในอนาคตของทุกสินค้าทุกกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมาบริโภคล่วงหน้ากันตั้งแต่ในช่วงครึ่งปีแรก คืออะไรรู้ไหมฮะ ยอดส่งออกของทั่วโลกพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาเพราะว่าคนอเมริกันหรือว่าบริษัทในอเมริกาเนี่ยฮะต้องเร่งนำเข้าล่วงหน้าเอามาตุนไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าตกลงภาษีจะเกิดเมื่อไหร่และเกิดเท่าไหร่และจะเก็บกันเมื่อไหร่ถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็นการดึงความต้องการทั้งการผลิตสินค้าและการบริโภคสินค้าในอนาคตที่เหลือประมาณ5เดือนของปีนี้เอาไปใส่ไว้ตอนครึ่งแรกของปีนี้นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อินโดนีเซียก็ทำแบบนี้ครับเพราะตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยด้วยสถานการณ์ของสงครามภาษีเนี่ยและการเปิดตลาดสินค้าในการเจรจาเนี่ยจะทำให้ข้าวของเขาเนี่ยมีปัญหาทั้งในแง่ปริมาณกับราคาที่ซื้อหรือเปล่านะครับอินโดนีเซียเลยบอกเลยนะครับว่าหยุดการสั่งข้าวในปี 2025 แล้วไม่เอาแล้วครับนะฮะในขณะเดียวกันนะครับอีกประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือฟิลิปปินส์ฮะฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็หยุดการนำเข้าข้าวถึง2เดือนติดต่อกันเริ่มกันเลยนะฮะไล่กันตั้งแต่กันยาตุลาเลยนะฮะด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการที่จะให้ราคาเงินเฟ้อหรือภาวะเงินเฟ้อของฟิลิปปินส์ตอนนี้ควบคุมได้ อินโดไม่ซื้อฟิลิปปินส์หยุด2เดือนในขณะที่สต็อกข้าวบานเบอะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เนี่ยราคาข้าวตอนนี้ตกต่ำเป็นอย่างมากนะฮะและที่บอกว่าเมื่อไหร่จะเห็นราคาข้าวโลกฟื้นอันนี้ดูแล้วลำบากนะครับเนี่ยฮะขณะคนนี้ครับเป็นนักวิเคราะห์กูรูข้าวนี่นะฮะมีชื่อว่านายสมเรนดูโมฮันตีเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาเกษตรและพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับของมหาวิทยาลัยจาการ์ตาทลังกา State Agricultural University นี่นะฮะ เขาวิเคราะห์เลยครับว่าสต็อกข้าวในโลกตอนนี้เกินการบริโภคอย่างมากๆเลย รู้ไหมครับว่าอินเดียมีสต็อกข้าวตอนนี้60ล้านตัน60ล้านตันนะฮะและเป็นปริมาณสต็อกเพิ่มขึ้น15ล้านตันเมื่อเทียบกับปริมาณเฉลี่ยเมื่อปีที่แล้วก็เนี่ยผลิตเยอะๆขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับแล้วเขามองคำถามคือมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ว่าตกลงแล้วเมื่อไหร่ราคาข้าวจะฟื้นตัวและจะกลับมาได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ กูรูท่านนี้บอกเลยนะครับว่าเขามองในทางตรงกันข้าม ว่าราคาข้าวในตลาดโลกยังจะลงต่ออีก 10% เพราะไม่มีประเทศไหนจะซื้อแล้วในช่วง 5 เดือนสุดท้ายปีนี้นี่นะครับและถามว่าเมื่อไหร่จะฟื้นแกมองว่าอย่างน้อย 2 ปีข้างหน้าและใส่มา 2 ปัจจัยนะครับที่ราคาข้าวจะฟื้นซึ่งฟังดูแล้ว ด้านหนึ่งก็อยากให้เกิดด้านหนึ่งก็ไม่อยากให้เกิดเลย 2 ปัจจัยนี้หนึ่งในปัจจัยนั้นคือแกบอกว่าเกิดสงครามเท่านั้นครับโอ้โหฟังแล้วตกใจต่อมาด้วยครับเกิดสถานการณ์ช็อกทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดข้าวขาดแคลน ซึ่งก็ยังมองไม่เห็นเลยครับว่า2อย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมไปนะฮะว่าตกลงตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างกันนะครับ